สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม นาย อีโรเซอร์นะฮะ วันนี้ก็ผมก็มาอยู่กับเกม DayZ เหมือนเดิมอุ๊ย <coughs> ฝนตกนะฮะ เฟรมก็เลยตกไปตามฝนนะฮะ หลังจากที่ผมได้ <coughs> ตัดคลิปไปนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ วันนี้ก็มาเล่นกันต่อนะฮะ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันยัง render เมืองไม่เสร็จนะฮะ มันก็เลยทำให้กระตุกกระตุกหน่อยนึงนะฮะ ก็เพิ่งเข้าเกมนะฮะ ก็ ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาแป๊บเดียวนะฮะ ของก็ยังไม่เกิดนะฮะ <coughs> รอมัน render อะไรเสร็จก่อนนะฮะ นี่ก็เป็น Valid Assault Pack นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีกี่ช่อง โอเค วันนี้ผมจะ ทำอะไรดี วันนี้ผมจะไป เช็ค ที่เมืองนี้นะครับว่า มัน มีอะไร ที่มากกว่านี้หรือเปล่า อาจจะเจอพวกของนะฮะ ก็ต้องติดตามกันนะครับผม โอเค โอเคแล้วผมจะวิ่ง โอ้ยกระตุก <coughs> นะฮะ จุด loot ในเกมนี้นะ จุด loot ในเมืองนี้นะ ก็มีอยู่ ไม่กี่จุดนะฮะ ถ้าเอาเป็นจุด loot ใหญ่ๆก็ Fire Station นะฮะ จุด loot เล็กๆก็ในบ้านนั่นนะฮะ อ๋อ แล้วตรงนู้นมันคืออะไรฮะ ไม่รู้ผมจะไม่เข้าแล้วกันนะครับ โอ้ยกระตุกเหรอ อ่าฮะ ย่องครับ โอ้ บ้านนี้ก็ยังไม่มีของนะ เพราะว่าผมว่าไม่น่าจะมีคนอยู่เมืองนี้นะฮะ คนน่าจะอยู่ที่อิเล็กโต เฮ้ย มีเว้ยของ โอเค ผมอยากวัดช่องกระเป๋า โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ช่อง นะฮะ นี่เป็นกระเป๋า 18 ช่องนะครับ โอ้ ของที่ผมมีแล้วหมดเลย แต่ตอนนี้ผมขอ อุ๊ย มีใคร มีใคร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีใคร ที่ไอ้นี่มานะฮะ คอในเกมมา เมื่อผมไม่รู้ว่าใครนะฮะ โอเคนี่มี มาคารอแม็กเรียนฟิลแม็กแล้วก็ปั๊บซี่ นะครับ จะปั๊มก่อนนิดนึงฮะ แต่ผมอยากรู้ว่าตอนนี้คนคนนั้นอยู่แถวนี้หรือเปล่า ถ้าอยู่แถวนี้ก็ได้เลิกตัดจบคลิปกันเลยล่ะครับ นะฮะ เฮ้ยตรงนี้มี เป็นแบนเดด ซึ่งผมก็มีเยอะแล้ว โอ้ แสดงว่าของเพิ่งเกิดนะครับ
กินยาแก้อักเสบนะลูก
ครับ นะครับก็โดดเรื่องกินยานะฮะ <coughs> มันไม่ใช่ปัญหานะครับ
2 วันยาแก้อักเสบก็ลืมไม่ได้
อ๋อ
เช้าเย็นแหละลูก
ครับ ตรงนี้ก็มี เอ็มตี้รถแฟร์นี่ผมจะไม่เก็บถ้าไม่จำเป็นนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นอยู่แล้วแหละนะฮะ <coughs> โอ้สายลุง นะ เห็นสายลุงด้วยเจ๋งเจ๋ง โอเค
เจมกินหลัง
เดี๋ยวผมจะไปหาบ้านเข้ากันนะครับ
เช้าเย็นสองมื้อกลางวัน
แต่ทำไมผมไม่เห็นซอมบี้เลยสักตัวนี่สิเรื่องแปลก จะพูดอะไรกันนักหนาเนี่ย รู้ไหมว่าผมอัดคลิปอยู่เนี่ย เอ๊ ซอมบี้ไปไหน ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ โอ้บ้านหลังนั้นเข้าได้ เฮ้ยนั่นไงซอมบี้เกิดแล้วโอเคครับ วางใจได้ในระดับหนึ่ง อย่างน้อยมันก็ยังไม่มีคนมาโดโดดีโดดีโดดีโดไปนะ โอเคเข้าบ้านก่อน โอ้อลิสแพ็คอลิสแพ็คกับอันนี้อันไหนมันใหญ่กว่ากัน แต่ไม่รู้ผมเก็บอลิสแพ็คมาแล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่าอันนั้นมันจะใหญ่กว่านะ แล้วกระเป๋ามันก็หายไปแล้วด้วยนะฮะ <coughs> งั้นผมจะขอใช้อลิสแพ็คดีกว่านะฮะ โอ้ Hunting Knife โอ้ เยี่ยมเยี่ยม เจอแล้วครับ ของในการล่าสัตว์ โอเค โอ้ เต็นท์ เอา อ๋อ เทค โอเคครับ ซึ่งช่องเก็บของตอนนี้ช่องเก็บของผมก็เต็มแล้ว เพราะเต็นท์มันใช้3ช่องนะฮะในการเก็บ ซึ่งถ้าเกิดมีของอะไรต่อจากนี้ผมก็ต้องเอาเข้ากระเป๋าแล้วนะฮะ ซึ่งก็คืออลิสแพ็คนั่นเอง โอเค เฮ้ย หวังว่าบ้านนี้คงจะมีอะไรนอกจากอลิสแพ็คนะครับ นี่คือ มาคารอฟแม็ก มีปืน มีแม็กแต่ไม่มีปืนให้กูนะฮะ โอเค แต่ผมรู้สึกว่ากระเป๋าน้ำจะอะ นี่ ghillie suit ผมจะขอ drop อาหาร นะฮะ อาหารอันนี้ดีกว่า เฮ้ย MRE ดีกว่า แล้วก็เก็บ ghillie suit นะฮะ แล้วก็วาง ghillie suit เอา อ๋อ นึกว่ากระเป๋าหาย อันนี้ผมจะทิ้งไปนะฮะ โอเค เยี่ยม เอา ทำไมผมเก็บของไม่ได้แล้วเนี่ย อ๋อ ชิบหายละ อ๋อ โอเค เปิดกระเป๋า รู้สึกว่ากระเป๋านั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 รู้สึกว่ากระเป๋านั้นมันจะใหญ่กว่าจริงๆด้วยนะฮะ โอ้ มันน่าทิ้งไปเลย ผมพลาดละ ผมรู้สึกว่าผมพลาดละนะฮะ ห้องนี้ ไม่มีของนะครับ หรือเปล่า ไม่มีของ ผมลงนะฮะ จะไม่อยู่นาน เพราะถ้าเกิดมันมีตัวอะไรมาเซฮัลโหลเนี่ย ผมจะ ซวยเอาได้ง่ายๆนะฮะ โอเค เราได้ ghillie suit มาแล้ว เราจะเข้าป่าดีเปล่า ผมรู้สึกว่าผมพลาดแล้วจากการทิ้งกระเป๋า อันเมื่อกี้ไปนะฮะ ฉะนั้นผมเห็นซอมบี้ จะจำไว้นะครับบ้านอย่างนี้เข้าได้ เพราะผมไม่ค่อยจะได้ สิงอยู่เมืองนี้ นะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะอยู่อิเล็กโตซ่านะฮะ ผมก็ไปเกรียนคนอยู่อิเล็กโตนะฮะ ไม่ค่อยได้มา ชนะก๊อตเท่าไหร่ อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมจะ วิ่งไปเช็คที่ <coughs> Fire Station อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะออกจากเมืองนี้กัน เพราะว่าถ้าเกิดอยู่เมืองนี้นานๆเนี่ย มีผลแน่นอนครับ จะโดนคุ้นข้าวได้ง่ายๆเลยนะฮะ โอ้โห นั่นไง โบสถ์ที่โบสถ์ที่โบสถ์ที่โบสถ์ ระฆังดังครับ ตกใจหมด เฮ้ย บ้านหลังนี้เข้าไม่ได้เนาะ โอเคครับ เฟรมตอนหันหน้าออกจาก เมืองนี่ เยอะเยอะมากนะฮะ โอ้โห หันหน้าเข้าทะเลโอ้ What the มันเห็นเราง่ายจังฮะ โอ้โอ้โอ้กระตุก โอ้ โอ้ ผมไม่นี่ดีกว่า ผมลากดีกว่า ผมลากดีกว่า รู้สึกว่าบู๊กับมันเนี่ย ไม่สมควร นะฮะ นี่เรากำลังวิ่งเข้าโบสถ์ใช่ไหม โอเค ก็ไปหาของในโบสถ์นะฮะ โอ้โห มาแต่ไกล <coughs> ฟังว่าตอนแรกเราจะเช็ค fire station ไม่ใช่เหรอ แล้วไงเรามาโบสถ์ได้วะ ช่างแม่ง เอ้ย วิ่งคอแพงทำไมเนี่ย โอเค fire station อยู่ตรงนู้นฮะ ไปดูของในโบสถ์ก่อน ไม่มีอะไรเลยก็คือ วนแล้วออกเลยนะฮะ โอ้กระเป๋า เฮ้ย นี่ โอ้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  โอ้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  โอเค ผมได้กระเป๋าคืนละ นะครับ drop elite pack ไว้ นี่เป็นกระสุน อะไร 2 ND ซึ่งผมจะไม่เก็บแล้วกัน โอเค รู้สึกว่าในโบสถ์ในผีมันจะไม่ตามนะฮะ ผมจะเช็คกระเป๋า โอเค 2 3 4 5 6 7 8 โอเค กระเป๋านี้มีช่องเยอะกว่านะฮะ ไม่ต้องหาแหล่งอ้างอิงนะฮะ อ้างอิงจากตัวคุณนี่แหละนะฮะ นับเอาเลยสดๆนะฮะ โอเค ผมจะวิ่งไปเช็ค fire station โอ้โห กลางหน้า โอเค ก็ไม่รู้นะ fire station ของจะเกิดหรือยังนะฮะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะเกิดแล้วล่ะนะฮะ เอาเฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าทำไมซอมบี้ไม่ตามผมก็ตามเว้ย เราได้ ghillie suit มาแล้วนะครับ part หน้าเราจะออกจากเชอร์นากอสกันแล้ว เราจะไปอิเล็กโตซ่ากันนะครับผม อู้ รู้สึกว่าผมจะเจอของดี นี่ครับ โอเย M16 เปลี่ยนเลย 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 ผมไม่อยากจะใช้ลูกซอง นะครับ ตรงนี้ผมเห็นปืน โอ้ ลูกซอง โอ้ เยี่ยม อ๋อ ตรงนี้มี STANAG อีก STANAG SD กับ STANAG มาใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า ผมเก็บไปก่อนนะฮะ ตรงนี้มี AK74 เก็บครับ เก็บเลยครับ ของดีครับ ตรงนี้มีDMR Max โอเค เฮ้ย กูทำอะไรเนี่ย โอ้โถ ใครทักสกายอีก ผมผิด ขอโทษ ขอโทษ กดผิดนะฮะ จะเปลี่ยนปืน โอเค M4A1 รีโหลด ให้เรียบร้อย ข้างล่างซอมบี้มันขึ้นมาหรือยัง โอ้โห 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 โอ้ยเลือดไหล เลือดไหล ผมขอพันแบนเดจก่อน <coughs> โอเค พานี้ผมรู้สึกว่า เราค่อนข้างจะมีเงินกันแล้วนะ มีฐานะ โอ้โห เยอะมาก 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 ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ลงไม่ได้เลย ผมจะใช้บั๊กของเกมนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วกันนะฮะ โอเค ซึ่งมันค่อนข้างจะเสี่ยง นะฮะ <laughs> ลงอย่างเงี้ยแหละนะฮะ มึงฟันอะไรกระจก อ้าว แล้วกูจะลงยังไง อ๋อ รู้สึกว่าทางนู้นจะมีทางลง นะฮะ แล้วผมจะวิ่งเข้าป่าแล้วนะฮะ เฮ้ย ผมจะแวะเช็คซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน แล้วผมจะวิ่งเข้าป่าเลยนะฮะ แล้วทางลงมันไม่มีเลยเหรอ อ๋อ นี่ นะฮะ <coughs> ผมจะตุนของกินไว้เยอะๆ แล้วก็วิ่งเข้าป่า แล้วก็จะไปอิเล็กโตซ่ากันนะครับ เพราะว่าเราได้ M4A1 มาแล้วนะฮะ ปืนกลแล้วก็ได้ AK มาด้วย ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ กับการมา loot ของที่ Fire Station ครั้งนี้นะฮะ โอเค ใครอยากเล่นก็ add Skype ผมมาได้นะครับ ที่ KAN411511 นะฮะ น้อมรับ ทุกคนที่ add มานะ ผู้หญิงผู้ชาย add ได้หมดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงอย่างที่ผมบอกไว้ในคลิปนั้นนะฮะ โอเค ผมได้แล้วนะฮะ นี่เป็นรถแฟร์ นาฬิกาผมมีแล้ว โอเค M1911 ผมจะทิ้งปืนนี้เลยนะฮะ เพราะว่ากระสุนมันหายากมาก โอเค M1911 ก็ถือว่ากระสุนหาง่ายอยู่นะฮะ โอเค เป๊ปซี่ เก็บครับ ต้องใช้ โอเค อลิสแพ็ค อ๋อ กระป๋อง โอเค <coughs> จะเติมน้ำให้เต็ม เติมอาหารให้เต็ม นะครับ แล้วจะไปกันเลย นี่เป็นกระเป๋าเล็ก เล็กมาก โอเค นี่คืออะไร เอ้ย ลาเซอร์ อ๋อ กับดักหรือเปล่า โอ้ โอ้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ เคพาสต้า เหมือนเดิมนะฮะ โอ้ ทิชชู่
เจกินยาได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะฮะ
เจมส์ครับมากินยาก่อน
แป๊บหนึ่งครับอัด
แล้วเดี๋ยวมันนานเกิน
แป๊บหนึ่งอัดคลิปอยู่ โอ้ รีบไปไหน นั่นสิ เขาจะรีบไปไหนของเขา ผมได้ยินเสียงปืนนะเมื่อกี้ ปัง งั้น ผมจะไม่ขออยู่ที่นี่แล้วนะฮะ เจอกันครับ เจอกัน อิเล็กโตซ่า เราเจอกันแน่ครับ เย้ วิ่งกลางดงเงี้ยแหละ <coughs> ไม่มีใครยิงหรอก เจอกันครับ ไปเจอกันที่อิเล็กโตซ่าเลยคลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เย่ บ๊ายบาย มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ ก็คือ โอ้โอ้โอ้เฟรมตก ผมจะไม่ไปอิเล็กโตซ่า แต่ผมจะวิ่งไป airfield แทน ซึ่งมันจะต้องใช้เวลา ค่อนข้างนานนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าผมจะไป disconnect ในเมืองดีกว่าหรือเปล่า หรือไม่ผมก็จะตั้งเต็นท์ ในป่า ซึ่งผมยังไม่มีกองไฟ มันเสี่ยงนะครับ ผมหาไม้ไม่เจอ เฮ้ย ผมมีรู้สึกว่าผมจะมีขวานนะ ไม้มันใช้กี่ช่องวะ ผมจะลอง ตัดไม้ดูนะครับ ไป วิ่ง จะลองตัดไม้ดู ทางนู้นเป็นทางไป airfield นะครับ 7,000 กว่า 7 กิโลกว่าๆนั่นน่ะ แบบนะครับ ตอนนี้คือของในกระเป๋าผม รู้สึกว่าจะเต็ม ของในตัวผมไม่ใช่ในกระเป๋า เก็บใส่กระเป๋าก่อน จำได้ว่ามีที่ว่างเหลือ2ช่อง ผมก็จะ ไม้ต้นนี้ตัดได้หรือเปล่าวะ Harvest Wood ได้ด้วย นะครับ เยี่ยม โอ้ มันใช้2ช่องพอดีเลยเหรอ โอ้โห <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะหาทำเล นะครับ ในการตั้งเต็นท์อยู่แถวๆนี้แหละนะฮะ ตรงไหนล่ะ ที่มันอยู่ในป่าแล้วมันพื้นมันราบๆหน่อย เรียบๆ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ G แล้วก็กด Push Tent ได้เปล่า โอเค ได้นะครับ ก็ แล้วก็จะจุดไฟอยู่ตรงนี้นะฮะ เอา กูลืมมันต้องเอาไปทำยังไงวะ อ๋อ ผมยังไม่มีไม้ขีด ใช่ ผมลืมเก็บมา งั้น ผมก็ จะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม แพ็คเต็นท์ก่อนนะฮะ เพราะรู้สึกว่า เฟลแล้ว ไม้ขีดยังไม่มี โอเค จุ๊บ เก็บมา โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตัดคลิปที่นี่แล้วกันนะครับ ผมจะนอนแผ่ตรงนี้แหละนะฮะ รีสูตร <laughs> ยังไงคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเท่านี้ฮะ ก็คงจะพรางตัวได้บ้างเนาะ โอเค บ๊ายบายครับผม บาย